พระพุทธเจ้าของเราท่านก็บอกว่าเอวังอุปนียมานีโคปนพมนา ดูก่อนพราหมณ์เพิ่นว่า บัดนี้ท่านทั้งสองล่วงการผ่านวัยมานานแล้ว อายุถึง120 ปี ทานไม่เคยให้ศีลไม่เคยรักษาภาวนาก็ไม่เคยมี ความแก่ชราการไล่ต้อนความตายใกล้จะมาถึง แรงจะวิ่งหนีก็ไม่พอที่ต้านทานของท่านก็ไม่มีแรงจะวิ่งหนีก็ไม่พอซึ่งมัจจุราชและชรามรณะ ดูก่อนพราหมณ์ ท่านอย่าได้ไปทำอย่างอื่นอย่างใดเลยเราจะบอกให้แก่ท่าน สิ่งที่จะเป็นที่พึ่งแก่ท่านในโลกนี้ก็ดีโลกหน้าก็ดีโลกไหนก็ดี เป็นเกาะเป็นที่พึ่งเป็นที่หลีกเร้นเป็นที่กำบัง ซึ่งความทุกข์ทั้งปวงท่านจงนั่งลง กายสะสัญญโมวาจายสัญญโมมนสาสัญญโมสำรวมใจ สำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ เท่านั้นก็พอแก่เฒ่ามาแล้วอย่าไปทำอย่างอื่นเวลามันเหลือน้อยแล้ว นั่งลงสำรวมใจมนสาสัญญโม ถ้าสำรวมใจแล้วมันจะเลยไปสำรวมวาจาสำรวมกาย การกระทำทางกายทางวาจานั้นมันจะมาลงสู่ใจ